โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้ใหม่ที่เราเพิ่งปิดมากันเลยนะครับก็คือเจ้าโดรนก๊อปปี้ระเบิดนั่นเองนะครับความสามารถนะครับก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์กนะครับมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกอัญมณีของมามอนก็อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็น แปดสิบห้า นะครับผมสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับเมื่อไม่แสดงผลเติบโตทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้างแลนด์มาร์คนะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยิงระเบิดตามใจฉันไปยังพื้นที่แบบสุ่มนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่านะครับว่ามาเล่นกับน้องมามอนนี่จะโหดขนาดไหนจะผุดดีขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับมาเล่นด่านอะไรเดี๋ยวเซิร์ฟสเก็ตไปเลยแล้วกันนะครับเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยจะจบล้มหรือจบวิกดีอะเราอะ <laughs> จบล้มหรือจบวิกดีวะ จบอะไรก็ได้ ช่างมันเถอะ มา มาเดี๋ยวเพราะชอบชอบเวลามันมีไอ้เนี่ยน่ะเออผมชอบนะพวกเป็นตัวไอ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนและเล่นเป็นคนที่สอง
ชุด costume เนี่ยเออมันชอบมี skill แบบเนี้ยเออรู้สึกชอบดีมา
มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
บอกเลยแม่งผุดกันละนาวอ่ะเออผุดยิงละนาวอ่ะพระตุทนมาดิเพื่อน เฮ้ยมันเอามามา
Double สิบ
อุ้ยไม่สร้างแลนด์มาร์คเลยสร้างแลนด์มาร์คเลยสร้างแลนด์มาร์คหน่อยดี
สี่
แม่งเอ้ยมันก็ไปสร้างแลนด์มาร์คให้เนาะ
เสี่ยงดวง
ไปไหนอ่ะ อ๋อมาสร้างแลนด์มาร์คผุดดิแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ เพื่อนต้องผุดแล้วแหละ โชนไปหนึ่ง step แล้วยิงด้วย มึงก็สร้างสักทีเถอะ <laughs> โอ้เพื่อน เพื่อน ตายหาแล้วมั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่พูดเหรอ โอ้โห ไม่พูดเหรอวะเอาไงดีไปไปหน้าหลังดีกว่าไหม
Double สี่
อืมเอาไอเดียมาตรง
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ไปยังพื้นที่ ตรงนี้
ตาฉันแล้ว
โหไม่ออกแล้วก็ไปไหนดีวะ ไปเบิ้ลสองก่อนอีกทีนึงแล้วกันนะครับ
Double สอง
เมื่อกี้แลนเราไม่ผุดเหรอเออเพิ่มเป็นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ตาฉันแล้ว
อืม เอาไอเดียเก้าแล้วไหม
เก้า
แต่แลนไม่ผุดก็ไม่เป็นไรแต่มันไม่ยิงระเบิดไงนะครับมี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอกาสยิงระเบิดอะ ทำไมไม่ค่อยชอบเพลงแผนที่เซิร์ฟสเก็ตเลยวะ <laughs> ดูยังไงก็ไม่รู้ตุ๊ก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 แต่งยังไงก็ไม่รู้ โหแม่งทุบเมืองกูอีก ไอชิบหาย ผุดไปดิเออโยนไปด้วยเป็นยังไงเรา นี่เป็นยังไงล่ะกูโดนดูดเขาด้วยไอ้สัตว์ หมวกแตกอีก
ไม่นะ
ดีนะแม่งไม่มีไอ้นี่อ่ะตัดการ์ดอ่ะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
สิบ ตาฉันแล้ว
เจ้าจบวิกก็ได้นะทุกคนสิบสองกลับหลังได้ปะไม่ใช่ไปตกเมืองเขานะ
สิบสอง
<laughs> เตะแม่งนะตะเตะแม่งซะไอสัตว์เตะแม่งซะ
สร้างแลนด์มาร์ค
วางป้าย stop ดักไว้ด้วยตรงนี้อ่ะมีปัญหาปะล่ะมึงมีปัญหากูไหมล่ะ
โปรดเลือกพื้นที่
หืม แล้วก็ ดูดไปดีดูดไปดี เอาดิ
ตาฉันแล้ว
ไปไหนดีอ่ะ ไปสิบสองก็ไม่ได้ อืมอืมอืมไปหน้าหลังไปห้าแล้วกันนะครับ หุ้ย เบิ้ลเฉยเลย
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
แล้วก็ผมจะไปตรงไหนดีวะ เอาตรงนี้แล้วกันครับผม ไม่เป็นไรเราดักเขาไว้อยู่เดี๋ยวเขาก็เจ็บเองอ่ะเดี๋ยวเขาก็เจ็บเอง เดี๋ยวเขาก็เจ็บเองเดี๋ยวเขาโดนเองตรงนั้นเดี๋ยวเขาเจ็บเองตรงนั้นเราไม่ต้องทำอะไรเยอะ <laughs> เราไม่ต้องทำอะไรเยอะ
สิบสอง
เออ เบิ้ลสิบสองมาเบิ้ลสิบสองมาดีเบิ้ลสิบสองมาเราทุบเมืองเราไปแล้ว สร้างแลนผุดไปดีโยนระเบิดอีกไม่โยนระเบิดนะครับ เอาไม่ผุดเว้ย เมืองมันผุดเมืองมันผุด <laughs> ของมันผุดไม่ใช่ของเราผุด
สิบ ตาฉันแล้ว
อืมเบิ้ลสองไปก่อนแล้วกันนี่ครับ
สี่
โหแม่งไม่ออก มามวย
สร้างแลนด์มาร์ค
มามวยมามวยอยู่ตรงไหนดีมามวยมามวยแต่ว่ามันมันออกเกาะมามันไม่นี่ดิ อืม
โปรดเลือกพื้นที่
ดูดตรงนี้แล้วกันนะครับ แต่จริงๆเราดูดตรงนี้ก็ได้นะดูดออกมาตรงตรง สิบ เอ็ม ก่อนแล้วก็ให้มันวิ่ง เรียบร้อยตัดการ์ดไปหนึ่ง step นะครับ
ยอด
แต่โยนระเบิดมันรู้สึกว่าไม่ค่อยโยนเท่าไหร่วะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
หก
แต่บางทีก็โยนบ่อยบางทีก็ไม่โยนบ่อยเลยเนาะ
ตาฉันแล้ว
เงินไม่มีใช่ไหม เงินไม่มีเหรอเบิ้ลสิบสองไปได้ป่ะวะ <laughs> อีหมามอนนี่มึงไอ้นี่เกินเฮ้ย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  โอ้โห
ไม่นะแล้ว
โคตรจังไรอ่ะไอ้สัตว์โคตรจังไร ไปที่สิบได้บ่
เก้า
เตะแม่งไปก่อนแล้วกัน เงินไม่มี <laughs> เมืองมันแพงจังวะ อ๋อไอ้เหี้ยมันติดคูณด้วยเมื่อกี้ว่าอยู่ทำไมเมืองแพงจัง
สิบสอง
โหเบิ้ลสิบสองมาหาแล้วละ หมวกเราหมดยังอ่ะยังเหลือสองครั้งอยู่นะ เจอไก่ทำไมเล่นยากจังวะ <laughs> เจอไก่ทำไมเล่นยากจังวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าดูดเข้า เออแลนพูดอยู่แล้วก็โยนไอ้นี่ด้วย นะครับ
Double สอง ตาฉันแล้ว
อืมเอาไงดีอะเบิ้ลสิบสองกลับหลังดีไหมเนี่ย สิบสองกลับหลังไปก่อนแล้วกันนะครับ
Double สิบสอง
อืมเตะแม่งซะ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ไปไหนดีอะ ไปไหนดีวะ ไปไหนดีวะ จะจะเข้าไปพื้นที่นั้นก็เข้าไม่ได้อะ แปดไปก่อนได้ไหมเจ็ดก็ได้แปดก็ได้อะไรก็ได้ เออไม่รู้อะไปไหนดีไปตรงนั้นแหละ
เจ๋งอะ
<laughs> เลยเมื่อไหร่จะฆ่าเขาตายวะเนี่ย
Double สิบสอง
ต้องให้มันวิกอะต้องให้มันโยนสีอะนะครับ
สิบ
มาแล้วจะฆ่ากูให้ตายเลยหรือไงเนี่ย โยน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 เออ
สร้างแลนด์มาร์ค
เออโอเค
ตาฉันแล้ว
เกือบแตกเบิ้ลสองก่อนได้ไหมเบิ้ลสองก่อนได้ปะ เบิ้ลสองหาโหเหวอะไรวะเนี่ย
Double สี่ ตาฉันแล้ว
อืมเบิ้ลสองอีกหนึ่งทีดิ
Double สี่
โอเค สวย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  แล้วก
สร้างแลนด์มาร์ค
็ มาตรงโอ้แม่งต้องมาตรง ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็สร้างตรงนี้แล้วก็ดูดตรงนี้
โปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
ขอดูดมึงคืนหน่อยแล้วกันวะมาเมืองกูแพงเหมือนกันเอาวะเอาดิเอาดิเอาดิไอสัตว์มึงเอาดิ
เจ๋งอะตาฉันแล้ว
แม่งเอ้ย ลงเกาะเลยแล้วกันนะครับ กูจะดูด <laughs> กูจะดูดมึง
หยุดพักก่อนนะพื้นที่
กูจะหยุดมึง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 เพื่อนกูจะหยุดมึง กูจะหยุดมึงเอ้ยมาดิแม่ง
สุดยอด ฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไอสัตว์อย่ามาจ่องกับพี่ นั่นน้อง รู้สึกว่าเล่นกับหมาม่อนนี่แม่งแบบ กระโปกหมาไงไม่รู้ <laughs> แม่งเอ้ยในแกไปไปต่อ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  หรือเอาเล่นกับไปนี่ก็ได้นะเนี่ย ไปต่อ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  แต่มันก็เล่นกันได้กับหลายตัวแหละแต่ผมชอบเอามาเล่นกับมามอนไงเปอร์เซ็นต์มันเยอะดี ไม่ใช่อะไรหรอกเปอร์เซ็นต์แลนผุดมันเยอะดีก็เลยเอามาเล่น อืมมาดีมาดีมาดี แต่ว่าไม่ค่อยชอบเพลงแผนที่นี้เลย <laughs> เออ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
มาเล่น LINE เกมเศรษฐี หรือจะเล่นคู่กับหมวกไอ้นี่ก็ได้นะทุกคนไอ้หมวกช้างที่มันถลายอ่ะ สิบไปก่อนแล้วกันนะครับ
Double สิบ สร้างแลนด์มาร์ค
ติดตั้งป้ายเหรอ ติดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ จริงๆเราวิกก็ได้นะเนี่ยจริง
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ติดตั้งไว้ตรงนี้ต่อ
ตาฉันแล้ว Double สิบ
มาตรงนี้ต่อ
โอ้เย่
แล้วก็ไปตรงนี้นะครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็เบิ้ลสองได้ไหม ได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไร โอ้เบิ้ลสองไม่ได้เบิ้ลสองไม่ได้
Double สิบสอง ฟังก์ชันพิเศษแสดง
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยสร้าง landmark land พี่ติดนะเว้ย land พี่มึงรู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แปดสิบห้านะเฮ้ย ถ้าไม่ติดอาจจะเพิ่มเป็นเก้าสิบ เนาะมันไม่มาตรงนี้วะ <laughs> เราไพ่สี ถ้าแผนนี้แผนที่นี้ก็จบไปแหละโกยเพชรอะ
ห้า เสี่ยงดวง
นี่ไนลีนอะจบโคตรไวอะแผนที่เนี้ย
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลสิบสองไปก่อนแล้วกันนะครับ
Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็มาตรงนี้ต่อนะครับ
ชโย
ไปไปตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
แล้วก็ เบิ้ลสองสี่ไป โอเค
Double สอง
สวยนะครับสวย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 ดี
สร้างแลนด์มาร์ค
วางป้ายดักแม่งด้วยเป็นไงอ่ะฆ่าแม่งดีกว่านะครับทุกคน ฆ่ามันดีกว่าหมั่นไส้มันผมหมั่นไส้มัน
โปรดเลือกพื้นที่
ผมหมั่นผมหมั่นไส้มันว่ะผมหมั่นไส้มันว่ะ หมั่นไส้แม่งหมั่นไส้จะฆ่าแม่งซะ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสิบสองไปแล้วกัน
สิบ
นี่เป็นยังไงเราสิบสอง ไม่เป็นไรเรายังได้ดักเขาอยู่ <laughs> ไม่เป็นไรเรายังได้ดักเขาอยู่ เรายังได้ดักเขาอยู่ แต่มันมี skill มันออก โหมันมาดูดเราคืนว่ะ นี่ มันเอาว่ะมันเอาว่ะ บอกกูขอดูดมันคืนแล้วกัน
ตาฉันแล้ว
อืม ไงดีวะเบิ้ลสิบสองกับหลังก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าผมจะฆ่ามันอ่ะผมจะฆ่ามันอ่ะ
สิบสอง
แต่แลนเราก็ติดดีอยู่นะแต่ว่ามันไม่ค่อยโยนเท่าไหร่อ่ะ เบิ้ลสองไปดิ โอ้โห
สาม
โอ้ยไม่ออก มันจะโดดมาหาเราอีก ใช่ไหมตัวนี้มัน skill กระโดดมาหาเราปะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
Double หก
เออ นั่นแหละลงเมืองเราไปเลยเพื่อนนี่ได้กดล้มละลายแน่บอกเลย เรียบร้อยแตกไปดิ
สุดยอด
ไม่ต้องสร้างแม่งแล้วโลแลนมงแลนมาร์ค
ฮ่าฮ่าฉัน สุดยอดนักลงทุน
ป้ายสีก็โอเคแหละผมว่ามันก็ไม่ได้ป้ายบ่อยขนาดนั้นนะนะครับผมอืม ก็พอจับไปเล่นได้ก็พอๆกันนะผมว่าสำหรับสองจี้นี้เนี่ยนะครับสองจี้นี้ผมว่าก็โอเคพอๆกันแหละไอ โดนเนี่ยนะครับ ไอโดนก๊อปปี้เนี่ยแล้วโดนก๊อปปี้ระเบิดก็พอๆกันกับไอ้นี่แหละผมว่าไอ สวิตช์พอทัชเนี่ยนะครับผมพอๆกันนะครับสำหรับใครที่จะหาจี้ไหนผมว่าหาไว้ทั้งสองจี้ก็โอเคแหละน่าใช้นะครับทั้งสองจี้เลย นี่ครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วครับ